ไหน chin อยู่ไหน chin อยู่ไหนคะ Chin อยู่ไหน ไหน forehead อยู่ไหน เอ๊จมูกอยู่ไหนจมูก นี่ไม่ใช่นั่นไม่ใช่จมูก จมูกอยู่ไหนคะจมูกอ่ะคางอยู่ไหนคาง ไม่ใช่ คางอยู่ chin อยู่ chin อยู่ไหน อ่า ear อยู่ไหน ear eye อยู่ไหน ไม่ใช่ mouth อยู่ไหนอ่าใช่ ปาก ปาก ปากมันมีอยู่ไหน ปากมันมีอ่ะอันนี้อะไร elbow ศอกใช่ไหม หน้าผากไหนไหน
นี้
kiss kiss หน้าผากสิหน้าผากไหน
อันนี้นะ
kiss หัวสิ
อันนี้
อะไรคะอ๋อ elbow
เดี๋ยววิ่ง
ไปไหนคะอุ๊ย
ยัง